อานุภาพพระมหาสิริราชธาตุเรื่องที่ 5 ด้วยแรงอธิษฐาน คุณเฉลิมพร หรืออุ้ม เถรพันธ์ พี่สาว และคุณธีรพล หรือแอ้ เถรพันธ์ น้องชาย เป็นผู้เล่าเรื่องนี้ โดยเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทั้งสองคนทำสำเร็จนั้น เป็นเพราะอานุภาพของพระมหาสิริราชธาตุทั้งสองเล่าไว้ว่า เมื่อคุณเฉลิมพรทำบุญสร้างองค์พระที่แกนกลางพระมหาเจดีย์เพื่อบูชาธรรมจารึก ชื่อพระเดชพระคุณ พระราชภาวนาวิสุทธิไปแล้ว ยังไม่ถึงกำหนดเวลารับพระของขวัญพระมหาสิริราชธาตุเวลานั้นอยู่ระหว่างทำหน้าที่เชิญชวนสตรีทั้งหลาย ไปบวชอุบาสิกาแก้ว100,000 คน บูชาพระคุณแม่ของตนเอง และแม่ของชาติ ในโอกาสวันแม่ 12 สิงหาคม 2541 แต่งานบวชกระทำกันในวันที่ 7-9 สิงหาคม โดยคุณเฉลิมพรมีหน้าที่จัดรถรับส่งคนที่ไปด้วย ก่อนออกเดินทางพาผู้คนไปวัดในวันที่ 7 สิงหาคม ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ของวัดว่า มีคนทำบุญสร้างองค์พระที่แกนกลางเจดีย์บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันมาก วันนี้จะต้องหมดแล้วแน่นอน ฟังแล้วคุณเฉลิมพรตกใจมาก เพราะน้องชายของเธอชื่อคุณธีรพล อยากทำบุญในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งกำลังเดินทางไปตามบ้านญาติ เพื่อขอยืมเงินให้ครบจำนวน ของตนเองมีไม่พอ เจ้าหน้าที่ของวัดชื่อคุณนิพาแนะนำว่า ควรทำสมาธิอธิษฐานจิตขอพระมหาสิริราชธาตุเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก คุณเฉลิมพรท้วงว่าเพอได้ทำบุญสร้างพระไปแล้วก็จริง แต่ยังไม่ได้รับพระของขวัญดังกล่าว เพราะยังไม่ถึงวันกำหนดรับ อีกฝ่ายตอบว่า นึกถึงภาพพระมหาสิริราชธาตุที่ติดอยู่บนปกเทปคำบรรยาย ที่คุณเฉลิมพรมีอยู่ก็ได้ คุณเฉลิมพรรับคำแล้วรีบขึ้นไปที่ห้องพระเพื่อหยิบเทปม้วนนั้นจะใช้ทำสมาธิ นึกถึงท่านแล้วอธิษฐานจิตให้ท่านช่วยน้องชาย เมื่อเข้าไปในห้องพระ คุณเฉลิมพรต้องตกใจเป็นกำลัง เพราะม้วนเทปยังอยู่ แต่ภาพพระมหาสิริราชธาตุหายไป เหลือแต่กล่องเปล่าทำให้นึกไปถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระ นี่เกิดอะไรขึ้น จริงอยู่พระท่านศักดิ์สิทธิ์ไปไหนมาไหนได้เองทำไมจึงหนีเราไปเสียแล้ว เรามีความผิดอะไร ท่านจึงไม่อยากอยู่ด้วย แม้จะรู้สึกเสียใจว่าท่านหนีไปแล้ว ก็ยังรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ที่ว่าขนาดไม่ใช่พระของจริง เป็นเพียงแผ่นภาพรูปพระบนปกเทป ยังศักดิ์สิทธิ์หนีได้อย่างไร ไม่มีรูปภาพองค์พระมหาสิริราชธาตุคุณเฉลิมพรก็ไม่ท้อถอย ช่วยเหลือน้องชาย หยิบเอากล่องเทปเปล่านั่นเอง มาดูทำสมาธิ โดยเอากล่องเทปนั่นแหละ เป็นอารมณ์นิมิต แล้วอธิษฐานจิตตามไปว่า ขอให้น้องชายหาเงินทำบุญได้ทันในวันนี้ สักครู่นั้น น้องชายกลับมาบ้านสีหน้ายังกังวลไม่แจ่มใส บอกพี่สาวว่า ยังไม่มีใครให้ยืมเงินเลยพี่ แต่ผมไม่หมดหวังหรอก เดี๋ยวจะไปพูดกับพี่เล็กดู เป็นญาติลูกพี่ลูกน้อง พูดแล้วก็รีบเดินทางออกไปหาญาติผู้นั้น แล้วอธิษฐานจิตบอกท่านว่า หากพระมหาสิริราชธาตุศักดิ์สิทธิ์จริงแล้ว ขอให้น้องของข้าพเจ้าพูดยืมเงินแล้วสำเร็จทันที
ตั้งจิตอธิษฐานไปได้ไม่ถึง3 นาที น้องชายก็วิ่งเข้ามา ส่งเสียงบอกพี่สาว แสดงความดีใจเต็มที่ สำเร็จแล้วครับพี่ เขาตกลงให้ยืม ผมได้สร้างพระแล้วชัยโยชัยโย คุณธีรพลได้เล่าเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ว่า ผมต้องการทำบุญสร้างพระธรรมกายที่แกนกลางเจดีย์บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรามาก บอกพี่สาวไว้ว่า ขอสร้างทันเป็นองค์สุดท้ายก็ยอม องค์พระมีจำนวนจำกัด ผมได้ยินคำแนะนำจากพี่นิพา ให้ตั้งจิตอธิษฐานกับพระมหาสิริราชธาตุถ้าไม่มีของจริงใช้ภาพถ่ายที่ปกเทปก็ได้ ผมจึงรีบขึ้นไปที่ห้องพระ หยิบเอาภาพที่ปกเทปติดตัวไปด้วย ในขณะที่ยืมเงินคนโน้นคนนี้ ก็นึกอธิษฐานให้ท่านช่วย เวลาผมพูดยืมเงิน ผมไม่กล้าบอกความจริงว่าจะเอาไปทำบุญ เกรงถูกตำหนิว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็น ไม่มีก็ไม่เห็นต้องทำ ขนาดยืมเงินคนทำบุญน่ะ บ้าบุญมากไปหรือเปล่า เพราะกลัวถูกตำหนิ ผมก็พูดอ้างเหตุไม่จริงไปต่างๆ เอาไปซ่อมบ้านบ้าง เอาไปซื้อยาให้แม่บ้าง จึงเลยขอยืมไม่สำเร็จสักราย พอถึงรายสุดท้าย พูดความจริงจากความรู้สึกทั้งหมดในใจ ที่มีความเคารพบูชาในพระคุณของหลวงพ่อของเรา พี่เล็กก็เห็นใจให้ยืมทันที คุณเฉลิมพรรับเงินจากน้องชายแล้ว วันที่ 7 สิงหาคม ต้องพาผู้คนมาบวชอุบาสิกาแก้ว1คันรถบัส จะนำเงินไปทำบุญต้องพบปัญหาใหม่ที่ต้องขอให้พระมหาสิริราชธาตุช่วยเหลืออีก คราวนี้นึกถึงท่านโดยไม่ต้องมีวัตถุอะไรแทนแล้ว เพราะรู้ว่าภาพที่หายไปเป็นเพราะน้องชายเอาไป เธอจึงนึกถึงบุญที่เธอสร้างองค์พระแกนกลางที่ทำไว้ รวมทั้งบุญใหม่ของน้องชายที่กำลังจะนำไปทำให้ แก้ปัญหาไปได้สำเร็จอย่างน่าประหลาดใจ คือครั้งแรกติดต่อได้รถบัสราคาถึง 14,000 บาท ติดต่ออีกกี่คันก็ราคาเดียวกัน แถมยังไม่ว่างรับงานวันที่ 7 สิงหาคม เพราะติดไปที่อื่นจนหมด หลังจากอธิษฐานจิตต่อพระมหาสิริราชธาตุแล้วเท่านั้น ติดต่อเจ้าของรถรายใหม่ได้ โดยไม่ต้องต่อราคาเพียง 12,000 บาท ติดต่อรถได้แล้วจำนวนคนไปวัดยังไม่แน่นอน คุณเฉลิมพรเกรงคนไม่เต็มรถ ใช้วิธีอธิษฐานขออีก หาผู้คนได้จนครบ นัดจุดรับไว้ 4 จุด ขณะเดินทางใจคุณเฉลิมพรวุ่นวายตลอดเวลา เกรงผู้คนไม่มาตามนัด จุดแรกมาเพียง 18 คน คนจัดเริ่มใจไม่ดี ต้องเริ่มทำสมาธิขอความช่วยเหลือตามเคย จุดที่2ได้อีกแค่ 4 คน ใจเสียหนักขึ้น รถมีที่นั่งถึง 50 ที่ อีก2จุดจะครบหรือไม่ ถึงเวลานี้แล้วไม่มีทางจะไปชวนใครได้อีก ได้แต่ขอพรจากพระมหาสิริราชธาตุอย่างเดียว จุดรับคนจุดที่3ได้เพิ่มมาอีก10 คน ยังขาดอีกมาก นั่งขอพรจากพระเข้าไว้เรื่อยไป พอถึงจุดที่4ไม่มีเวลานับคน รีบเรียกขึ้นรถให้หมด สักครู่ผู้โดยสารเดินมาบอกว่า หนูหนูจะให้ป้านั่งตรงไหน รถเต็มหมดแล้ว พอนับคนดูปรากฏว่าคนเกินอยู่ 13 คน ต้องจัดที่นั่งใหม่ให้เบียดกันหน่อย แต่ทุกคนไม่หงุดหงิดเบิกบานดี ตั้งใจไปร่วมบุญใหญ่เต็มที่
คุณเฉลิมพรเล่าทิ้งท้ายไว้ว่า อุ้มปีติใจมากนึกขอพระคุณพระมหาสิริราชธาตุที่ช่วยให้สำเร็จได้ทุกเรื่องตามที่อธิษฐานขอ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะทำความดีอะไร อุ้มรู้ว่าเราจะไม่ทำตามลำพัง พระมหาสิริราชธาตุจะอยู่เคียงข้าง เป็นพลังหนุนให้เราทำทุกอย่างสำเร็จสมดังใจปรารถนา เพียงขอให้เรานึกถึงท่าน อธิษฐานกับท่านทุกคืนตลอดเวลา ความสำเร็จจะเป็นของเรา ฝ่ายคุณธีรพลไม่ได้ไปบวชอุบาสิกาแก้วกับขบวนพี่สาว เพราะเป็นผู้ชายก็อยู่เฝ้าบ้าน เชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหาสิริราชธาตุมาก จึงเอาภาพของท่านที่ปกเทปติดตัวไว้ตลอดเวลา จำคำสั่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ว่า ระลึกนึกถึงท่านตลอดเวลา เหมือนชายหนุ่มผูกสมัครรักใคร่หญิงสาว เหมือนหญิงสาวรักชายหนุ่มคิดถึงกัน ได้แม่น จึงพยายามจดจำภาพของพระมหาสิริราชธาตุจากปกเทป นึกไว้ที่ศูนย์กลางกายเสมอๆทำให้มีเรื่องอัศจรรย์เกิดตามมาอีกคือ มารดาของคุณเฉลิมพรและคุณธีรพล มีอุปนิสัยเป็นคนมัธยัสถ์ทำมาหากินตลอดมา ไม่เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เก็บหอมรอมริบได้ไปซื้อที่ดินไว้เสมอ กระทั่งมีถึง 11 แปลง แต่กลับไม่มีโฉนดตัวจริงอยู่กับตัวท่านเลย เพียงแต่ทราบกันว่าที่ดินตั้งอยู่ตรงไหนบ้าง คุณธีรพลนึกขึ้นมาว่า ถ้ามีโฉนดตัวจริงอยู่ คงจะขอมารดาขายมาทำบุญได้บ้าง จึงตกลงใจทำสมาธิ อธิษฐานจิตขอพระมหาสิริราชธาตุอีกครั้ง แล้วเดินทางไปสำนักงานที่ดินอำเภอ ติดต่อแจ้งเรื่องราวตามที่ตั้งใจ คุณธีรพลเล่าเรื่องตอนนี้ไว้ว่า เพียงในเวลา 5 นาที เจ้าพนักงานก็ไปเดินเรื่อง วิ่งทำงานสวนกันไปสวนกันมา แล้วนำโฉนดที่ดินมาให้ผมจำนวน 4 แปลง ส่วนที่เหลืออีก 7 แปลง ได้รับชี้แจงว่าพนักงานที่รับผิดชอบไม่อยู่ ให้ไปติดต่อใหม่ในวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม พอถึงวันจันทร์ที่ 10 คุณเฉลิมพรกลับมาจากบวชอุบาสิกาแก้วกับขบวนพี่สาวนำรูปภาพจริงๆ ไม่ใช่ปกเทป ของพระมหาสิริราชธาตุเป็นภาพสีสีมาฝากน้องชาย คุณธีรพลดีใจมาก คราวนี้ก่อนเดินทางไปอำเภอนำภาพพระมหาสิริราชธาตุมาอธิษฐานจิต เสร็จแล้วนำภาพนั้นไปใส่ในมือมารดา ซึ่งมีอาการป่วยด้วยโรคสมอง นึกคิดสิ่งใดช้ากว่าคนปกติ มีอายุ 60 ปี ทำงานได้ช้าเท่ากับคนอายุ 80 ปี พูดได้ไม่ชัดเลยเพราะลิ้นแข็ง หูก็ไม่ใครได้ยิน คุณธีรพลขอให้มารดาเรียกคำว่า พระมหาสิริราชธาตุ3 ครั้ง เสี่ยงทายในใจว่าถ้ามารดาเรียกได้ครั้งเดียวก็พอ แสดงว่าวันนี้ไปติดต่อเรื่องโฉนดที่ดินสำเร็จ มารดาคุณธีรพลพูดตามลูกชาย2 ครั้งแรกพูดไม่ได้ พอถึงครั้งที่3พูดได้ชัด ลูกชายร้องชัยโยดีใจอีกครั้ง วันนั้นไปติดต่อได้โฉนดมาอีก3 แปลง ที่ผมทำสำเร็จนี้ไม่ใช่ผมเก่งหรอกครับ เพราะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ไม่กี่วันเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะอานุภาพของพระมหาสิริราชธาตุแล้ว ผมก็คงไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ ผมเชื่อในอานุภาพบุญ และตอนนี้ผมได้ทำบุญสร้างพระบูชาธรรม ในชั้นแกนกลางถวายครูบาอาจารย์ครบทั้ง3ท่านแล้ว คือ หลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงพ่อธรรมชโย พระราชภาวนาวิสุทธิ และคุณยายอุบาสิกาจันทร์ คุณธีรพลกล่าวสรุปตอนจบ ฟังเรื่องของพี่น้องคู่นี้แล้ว ช่างน่ารักเสียกิ่ง เป็นคนสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งเดียวกัน มีครูบาอาจารย์คนเดียวกัน ทำให้มีความสัมพันธ์ในครอบครัวราบรื่น ไม่มีข้อขัดแย้งโต้เถียง ของฉันดีกว่า ของเธอดีกว่าให้วุ่นวาย ทำให้ชีวิตสามารถประกอบบุญกุศล กลั่นเป็นบารมีได้รวดเร็วง่ายดาย เป็นคนที่ต่างมาค้ำจุนเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่มาผูกเวรจองล้างจองผลาญ น่าชื่นใจจริง ถ้าเป็นไปได้ขอเราทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องคู่นี้ สร้างบารมีให้เต็มที่ยิ่งยิ่งขึ้น ให้เขาทั้งสองครองตัวเป็นโสด มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์ สร้างเนกขัมบารมีบำเพ็ญคุณงามความดีให้มากๆ เพื่อตัวเขาเอง เพื่อประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและชาวโลกทั้งมวล